ก็คือ
ธาตุลมมัน
ก็คือญาณะนี่ก็ก็ขั้นวิปัสสนาอย่างที่คุณณรงค์ได้ได้กล่าวอะแล้วก็เห็นว่าตามความเป็นจริงว่าเสียงก็คือเสียงไม่ใช่เราก็คือว่า
อืม อืมพิจารณา อืม
ก็เป็นแค่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเดี๋ยวดูมันสรุปแบบ
แต่บารมีก็รวมหมดเลยตั้งแต่ต้นใช่ไหม
อืม ใช่
ฝึกฝึกแล้วก็ทะไปถึงญาณะเอ่อขันติญาณะ
เดี๋ยวเขาเขาเขามีสรุปด้วยนะครับเขามีสรุปเอ่อ
เอ่อเอ่อลองลองอ่านค่ะสรุปค่ะ
สรุป เอ่อสรุปแบบเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย ขันติบารมี เหมือนการถือโล่เพื่อป้องกันธนู กิเลสคำด่า ไม่ให้มาทำร้ายเรา ขันติญาณเหมือนการใส่แว่นขยาย เพื่อดูว่าธนูนั้นทำมาจากอะไร แล้วเห็นว่ามันก็แค่ไม้พูๆที่สุดท้าย ก็สลายไปเอง ข้อแนะนำจากอรรถกถา การจะเข้าถึงขันติญาณได้นั้น มักต้องเริ่มจากการสั่งสมขันติบารมีให้มั่นคงก่อนครับ เพราะถ้าจิตใจยังไม่อดทน พอปัญญาก็ยากที่จะเกิด คุณพรชัยสนใจอยากให้ผมช่วยสืบค้นเรื่อง อนุโลมิกขันติ ขั้นของปัญญาที่ใกล้จะบรรลุธรรม จากในลิงก์ไปที่ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอท ออร์ก เพิ่มเติมไหมครับ หรือมีหัวข้อธรรมะอื่นที่กำลังศึกษาอยู่ บอกได้เลยนะครับ
เชิญเลยน้องน้องพรชัยฟฟังเลยค่ะอยากอยากทราบ
เอาเลย โอเค
อนุอนุโลมญาณนะเออ ก่อนที่จะบรรลุค่ะ
เอ่อ อ๋อ ความจริงเขาเขียนผิดนะแล้วมันอ่านผิดความจริงมัน อนุโลมิกญาณ อนุโลมิกขันติ ใช่ไหมฮะอนุโลมิกขันติเออใช่คำนี้นะฮะ แต่เขาพิมพ์เป็น
แต่มันก็เหมือนกันใช่ไหมคุณณรงค์เพราะว่า
อนุโลมิกขันติเหมือนกันเนี่ย
เพราะว่า มรรควิถีเกิดก็ก็เหมือนกับว่า ต้องเอ่อพอ
เออเหมือนอนุโลมิกญาณใช่ไหมฮะแต่นี่อนุ
สังขารุเปกขาญาณใช่ไหมแล้วมาอารมอนุโลมญาณก่อนที่เป็นโคตภูไง
อืม อืม อืม
มันอันนี้อันนี้ข้ามละจะข้ามโคตรละก็คือใกล้ละใกล้
อืม
ใกล้จะบรรลุแล้วมันสองคำนี่ต่างกันไงคะคุณณรงค์คะ
เราก็แค่
ไม่ในวิสุทธิมรรคแสดงว่าปัญญา ที่เป็น ปัญญาทั้งหมดนะครับที่เป็นโลกียะ ตั้งแต่ตั้งแต่โลกียะสติปัฏฐานวิปัสสนาญาณตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งไปเลยจนถึง
อืมอืม
อนุโลมญาณก็เป็นสัจจานุโลมิกญาณก็เป็นขันติญาณะ
อ๋อเริ่มตั้งแต่สติปัฏฐานไปเลย
อืม
ใช่ปัญญาที่เป็น
จนจนมาถึงออนุโลมญาณอ๋อ
ก็คือเป็นไปในสติปัฏฐานที่เป็นโลกียะทั้งหมด
ขันติญาณะอ๋อโอเค
ครับ เป็นขันติญาณ
อืมเออเดี๋ยวแค่บอกมันได้เลยจัดมา
อืม แต่ท่านแต่ท่านไม่ไม่รวมโคตภูเหรอคะ
เออไม่ได้รวมรวมแค่อนุโลมญาณ
อ๋อไม่ได้รวม
ครับ
อ๋อ
ครับท่านก็บอกว่า เป็นขันติญาณก็ได้เป็นมีชื่อหลายชื่อแล้วรวมมีขันติญาณะด้วยในในวิสุทธิมรรค ในเล่ม
อืมโอเค
เกี่ยวกับปัญญานิเทศต้นๆนะ
เขาบอกว่า งั้นก็ต่อคุณพรชัยสนใจอยากให้ผมช่วยสืบค้นเรื่อง อนุโลมิขันติ ขั้นของปัญญาที่ใกล้บรรลุธรรมจาก แปดหมื่นสี่พัน ดอท โอ อาร์ จี เพิ่มเติมไหมครับ ได้เลยครับจัดมา
ยินดีครับ สำหรับเรื่องอนุโลมิกขันติในลิงก์ไปที่ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอท ออร์ ถือเป็นระดับของความอดทนที่สูงที่สุด เพราะไม่ใช่แค่การอดทนต่อคำด่าหรือความลำบาก แต่เป็นการอดทนต่อความจริง เพื่อก้าวเข้าสู่กระแสแห่งการบรรลุธรรมครับ อนุโลมิกขันติ Patience in accordance with the truth ในพระไตรปิฎกและอรรถกถา เช่น ในปฏิสัมภิทามรรคหรือวิสุทธิมรรค อธิบายว่านี่คือปัญญาที่คล้อยตามอริยสัจสี่ โดยแบ่งความหมายสำคัญออกเป็นสามระดับดังนี้ครับ หนึ่ง การยอมรับกฎของไตรลักษณ์ คือปัญญาที่เห็นชัดว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตน อนัตตา ความอดทนในที่นี้คือ จิตยอมรับความจริงนี้ได้โดยไม่ขัดขืน ไม่ฟูมฟาย เมื่อเกิดความสูญเสีย เพราะปัญญาเห็นแจ้งแล้วว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง สองขันติที่เป็นทางผ่านสู่มรรคผล ในขั้นตอนของวิปัสสนาญาณ อนุโลมิกขันติญาณ จะเกิดขึ้นก่อนที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคล อยู่ช่วงรอยต่อระหว่างปุถุชนกับพระโสดาบัน หน้าที่เป็นการปรับจิตให้วางจากสังขารทั้งปวง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเห็นนิพพาน อุปมาเหมือนการที่คนจะกระโดดข้ามคลอง จิตที่วางจากฝั่งนี้สังขาร เพื่อจะไปฝั่งนู้น นิพพาน ช่วงจังหวะที่เท้าลอยอยู่นั้น คือการยอมรับความว่างเปล่าอย่างสูงสุด สาม การไม่สั่นคลอนในธรรมะ ในปฏิสัมภิทามรรคระบุว่าผู้ที่มีอนุโลมิขันติจะมีความมั่นคงมาก ใครจะมาหลอกว่านิพพานไม่มีจริง หรือทำดีไม่ได้ดี จิตของท่านจะไม่หวั่นไหวเลย เพราะปัญญาหยั่งลึกลงไปในเหตุผลอย่างถูกต้องแล้ว ตารางเปรียบเทียบระดับความอดทน จากลิงก์ไปที่ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอท ออร์ จี
เดี๋ยวผมอ่านนะครับ เพราะว่าเขาแบ่งเป็นตาราง ตารางมีสามช่องครับ มีระดับของขันติช่องแรก แล้วก็ ลักษณะที่ปรากฏ ครับ ระดับของขันติเป็นช่องแรกนะครับแล้วก็ ลักษณะที่ปรากฏเป็นช่องที่สองแล้วก็ช่องที่สามก็คือเป้าหมาย ระดับของขันติ ก็ ยกตัวอย่างขันติทั่วไป ลักษณะที่ปรากฏก็คืออดทนต่อแดด ฝน คำด่าความหิว เป้าหมายก็คือเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบ ระดับของขันติก็คือขันติบารมี อดทนลักษณะที่ปรากฏของขันติบารมีนะครับ ก็คืออดทนเพื่อขัดเกลากิเลส แม้ตายก็ไม่โกรธ เป้าหมายก็คือเพื่อสั่งสมบารมีสู่ความเป็นพุทธะ หรือพระอรหันต์ อนุโลมิกขันติ ระดับ ระดับของขันตินะครับอนุโลมิกขันติ ลักษณะที่ปรากฏคือ อดทนต่อสภาวธรรม ที่เกิดดับ เห็นความว่างเปล่า เป้าหมายก็คือเพื่อทำลายความเห็นผิด ทิฏฐิ ในวงเล็บนะครับเพื่อทำลายความเห็นผิดวงเล็บทิฏฐิ และบรรลุธรรม
ระดับของขันติ ลักษณะที่ปรากฏ เป้าหมาย ขันติทั่วไป อดทนต่อแดด ฝนคำด่าความหิว เพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบ ขันติบารมี อดทนเพื่อขัดเกลากิเลส แม้ตายก็ไม่โกรธ เพื่อสั่งสมบารมีสู่ความเป็นพุทธะ พระอรหันต์ อนุโลมิกขันติ อดทนต่อสภาวธรรมที่เกิดดับเห็นความว่างเปล่า เพื่อทำลายความเห็นผิด ทิฏฐิ และบรรลุธรรม สรุปสั้นๆให้จำง่าย ขันติธรรมดาสอนให้เรานิ่ง แต่ขันติญาณสอนให้เราปล่อย การที่คนเราจะมีเสียงไพเราะ ตามที่เราคุยกันตอนแรก และมีปัญญาที่คมชัด แบบอนุโลมิกขันติ มักเริ่มมาจากพื้นฐานเดียวกันคือ สติที่เท่าทันคำพูดและอารมณ์ของตนเองครับ คุณพรชัยครับ เรื่องนี้ค่อนข้างลึกซึ้ง และเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมเลยทีเดียว ไม่ทราบว่าคุณพรชัยสนใจอยากให้ผมลองสรุป ขั้นตอนการฝึกจิต เพื่อให้เข้าถึงความอดทนระดับปัญญานี้ ตามแนวทางที่ปรากฏในลิงก์ไปที่ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอท ออร์ก เพิ่มเติมด้วยไหมครับ หรืออยากให้เจาะเรื่องไหนต่อบอกได้เลยครับ
เดี๋ยวเราลองให้เว็บไซต์บ้านธรรมะดีกว่าไหม นะครับ
ค่ะ อันนี้มันเหมือน <chuckles> พูดเหมือนมีตัวตนไปฝึกนะ
ใช่เหมือนเหมือนจะเป็นตัวตนใช่นะ
<chuckles> เออ
มีตัวตนมีขั้นตอนการฝึกจิตด้วย <laughs> เพื่อให้เข้าถึงความอดทนระดับปัญญาขั้นนี้
<chuckles> ใช่ <chuckles> ก็ก็ลำดับตปัญญาเขาก็ทำกิจหน้าที่อะนะ
แต่ก็ไป อืมอืมอืม
พอมีกำลังเพิ่มขึ้นก็เออเป็นขันติ เออเป็นอนุโลมอะไรนะอนุโลมิขะอะไรนะญาณะเหรออนุโลมิขขันติเหรอ
อืม อนุโลมิขันติ อารมณ์อนุโลม
เอ่ออนุโลมิขันติอนุโลม
เออ
ก็อนุโลมญาณก็คุณณรงค์บอกมันกว้างไปถึงสติปัฏฐานมาถึง
อืม อืม อืม
อนุโลมเลยคือ กลุ่มอะเนาะแต่อนุอนุโลมิข ขันติเนี่ย ก็คงจะเน้นเฉพาะ อนุโลมญาณไประหว่างออนุโลมญาณถึงโคตรภูเห็นบอกลอยเท้าลอยอยู่บนอากาศน่ะ <chuckles> จะจะข้ามโคตรอ่ะ
เออเขาเขาอันนั้นน่ะอรรถกถาท่านคงเปรียบไว้
ขณะนั้นน่ะขณะเท้าลอยอยู่บนอากาศจะข้ามไป
อืม
โลกุตระอ่ะ
ข้ามโคตรข้ามโคตรเออ
เออนั่นน่ะขณะนั้นน่ะเป็นอนุโลมะ อนุโลมิขะขันติใช่ไหม <chuckles> ชื่อก็ยาว
เดี๋ยวลองให้อะไรนะขันติบารมีและขันติญาณนะในเว็บไซต์บ้านธรรมะครับพี่เปิ้ลเนาะ
ๆค่ะ ค่ะค่ะ
เออ เออแล้วจะถามเลย เปรียบเทียบ ขันติญาณะ กับขันติบารมีในเว็บไซต์บ้านธรรมะ ครับ
หากเปรียบเทียบจากแนวทางของเว็บไซต์บ้านธรรมะ ลิงก์ไปที่ ดัมมาโฮม ดอท คอม ซึ่งถ่ายทอดคำสอนของอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต จะมีความละเอียดลึกซึ้งที่เน้นเรื่อง สภาพธรรม และการอบรมเจริญปัญญาเป็นหลักครับ ความแตกต่างระหว่างขันติบารมี และขันติญาณตามแนวทางบ้านธรรมะ สรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ขันติบารมี ความอดทนที่เป็นไปเพื่อการดับกิเลส ในบ้านธรรมะมักเน้นย้ำว่า บารมี คือกิจที่ทำเพื่อขัดเกลากิเลส และมุ่งสู่การดับทุกข์ ดังนั้น ขันติบารมี จึงไม่ใช่แค่การอดทนแบบกลั้นใจ หรืออดทนด้วยตัวตน แต่คือ สภาพธรรมที่อดทนต่ออกุศล เป็นสภาพของโสภณเจตสิก จิตที่ดีงาม ที่อดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อความล่วงเกิน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อขัดเกลาความไม่ดีของตนเอง ความต่างจากอดทนทั่วไป คนทั่วไปอดทนเพื่อหวังผลตอบแทน หรืออดทนเพราะจำใจ แต่ขันติบาลมีทำไปเพื่อละความเห็นแก่ตัว และสละกิเลสออกไป สองขันติญาณ ความอดทนที่ประกอบด้วยปัญญาเห็นแจ้ง ในทางวิปัสสนา โดยเฉพาะในเรื่องของญาณขั้นต่างๆ ขันติญาณ หรือที่บ้านธรรมะ มักจะขยายความถึง อนุโลมิกขันติ คือระดับของปัญญาที่สูงขึ้นมาก ความอดทนต่อสภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่ใช่การอดทนต่อคนหรือเหตุการณ์ภายนอก แต่เป็นความอดทนที่ไม่หวั่นไหวต่อสภาวะที่เกิดดับของนามธรรมและรูปธรรม ปัญญาที่ยอมรับไตรลักษณ์คือการเห็นแจ้งว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ ไม่ใช่เรา เมื่อปัญญาเห็นความจริงบ่อยๆ จิตจะเกิดความอดทน ขันติต่อความจริงนั้นได้โดยไม่ต้องฝืน เป็นขั้นทางผ่าน ขันติญาณในระดับสูง อนุโลมิกขันติ เป็นญาณขั้นสุดท้ายที่เตรียมจะก้าวข้ามจากปุถุชน ไปสู่ความเป็นอริยบุคคล ตารางเปรียบเทียบตามแนวทางบ้านธรรมะ หัวข้อ ขันติบารมี ขันติญาณ ลักษณะ การสะสมความดีเพื่อขัดเกลากิเลส การเห็นแจ้งสภาวธรรมด้วยปัญญา หน้าที่ อดทนต่อผัสสะที่มากระทบ เย็นร้อนอ่อนแข็ง คำด่า อดทนต่อการประจักษ์แจ้งความเกิดดับของธรรมะ เป้าหมาย เพื่อไม่ให้เกิดอกุศลจิต ไม่โกรธ ไม่พยาบาท เพื่อละความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน อนัตตา ระดับ เป็นพื้นฐานที่ต้องสั่งสมในชีวิตประจำวัน เป็นปัญญาในขั้นวิปัสสนาญาณ สรุปหัวใจสำคัญจากบ้านธรรมะ อาจารย์สุจินต์มักจะสอนว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ดังนั้นทั้งขันติบารมีและขันติญาณไม่ใช่เราที่ไปทำให้อดทน แต่เป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ถ้ามีปัญญาเห็นว่าไม่มีเราความอดทนจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่ถ้ายังเห็นว่าเป็นเราที่อดทน นั้นยังไม่ใช่ขันติที่แท้จริงในทางธรรม เพราะยังมีความเป็นตัวตนแฝงอยู่ครับ คุณต้องการให้ผมช่วยสืบค้นบทความเฉพาะ หรือคำบรรยายตอนใดตอนหนึ่งของอาจารย์สุจินต์เกี่ยวกับเรื่องนี้จากเว็บไซต์บ้านธรรมะเพิ่มเติมไหมครับ
ได้ครับ จัดมาเลยครับ
จัดให้ตามแนวทางของอาจารย์สุจินต์บริหารรวนเขต จากเว็บไซต์บ้านธรรมะ ลิงก์ไปที่ ดัมมะโฮม ดอท คอม ครับ ซึ่งท่านมักจะสรุปใจความสำคัญของธรรมะให้ลึกซึ้งถึงระดับสภาพธรรม เพื่อให้เราเข้าใจว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ครับ ผมขอสรุปเนื้อหาจากบทบรรยายที่เกี่ยวข้องกับขันติบารมีและขันติญาณมาให้ดังนี้ครับ หนึ่ง ขันติบารมี อดทนเพื่อขัดเกลา ไม่ใช่เพื่อตัวตน อาจารย์สุจินต์มักเน้นย้ำว่าขันติที่เป็นบารมีต้องประกอบด้วยปัญญา หากอดทนด้วยความรู้สึกว่าฉันต้องทน นั่นคือความมานะ ความถือตัว หรือความโลภที่อยากได้ผลบุญ แต่ขันติบารมีที่แท้จริงคือ การเห็นโทษของอกุศล อดทนที่จะไม่โกรธ เพราะเห็นว่าความโกรธเป็นโทษต่อจิตใจตนเอง เป็นสภาพธรรมที่เป็นโสภณดีงาม เกิดขึ้นเพื่อละความพยาบาทความขุ่นเคือง โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน การสะสมทีละเล็กละน้อย ในชีวิตประจำวัน เมื่อได้รับคำตำหนิหรือความไม่สบายกาย หากสติเกิดแล้วระลึกได้ว่า นี่คือธรรมะ จิตที่สงบและอดทนในขณะนั้นแหละครับ คือการสะสมขันติบารมี สองขันติญาณ อนุโลมิกขันติ ปัญญาที่ยอมรับความจริง ในระดับที่ลึกขึ้นไป อาจารย์สุจินต์จะอธิบายถึง อนุโลมิกขันติ ซึ่งเป็นปัญญาขั้นสูงในวิปัสสนาญาณดังนี้ครับ อดทนต่อการเห็นความไม่มีเรา ปัญญาระดับนี้จะประจักษ์แจ้งในสภาวะที่ทุกอย่างเกิดขึ้น และดับไปอย่างรวดเร็ว จิตต้องมีความอดทนขันติ และมั่นคงพอที่จะยอมรับว่าไม่มีตัวตนจริงๆ มีแต่สภาพธรรมที่เกิดดับ การคล้อยตามอริยสัจ คำว่าอนุโลมิกแปลว่า คล้อยตามคือปัญญาที่ยอมรับความจริงของทุกข์ และการดับทุกข์ได้โดยไม่หวั่นไหว ไม่ใช่การนึกคิด ขันติญาณไม่ใช่การเอาคำพูดมาท่องว่าไม่เที่ยงเที่ยง แต่เป็นลักษณะของจิตที่ตั้งมั่น และเห็นแจ้งในสภาพธรรมที่กำลังปรากฏจริงๆ สรุปความต่างสไตล์ บ้านธรรมะ ขันติบารมี คือการเริ่มต้นขัดเกลากิเลสในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้กุศลจิตเสื่อมถอย ขันติญาณ คือปัญญาที่เห็นแจ้งจนยอมรับความเป็นจริงของสภาพธรรมที่เป็นอนัตตา
ยังไม่จบนะครับ แต่มันหยุดไว้ต่อนะครับ ข้อคิดจากอาจารย์สุจินต์ที่น่าสนใจ ท่านเคยกล่าวไว้ในทำนองว่า ถ้าไม่มีปัญญาขันติก็เป็นเพียงการกลั้นใจ แต่ถ้ามีปัญญาขันติคือความเข้าใจ ซึ่งตรงกับที่คุณสอบถามเรื่องเสียงไพเราะในตอนต้นครับ เพราะการที่เราจะพูดปิยวาจาได้สม่ำเสมอจนเป็นเหตุให้มีเสียงไพเราะในอนาคตชาตินั้น ต้องอาศัยขันติในการอดทนต่ออารมณ์โกรธ และอาศัยปัญญาเพื่อเห็นว่าคำด่าของคนอื่นเป็นเพียงเสียงที่กระทบหูแล้วดับไปนั่นเอง คุณพรชัยอยากให้ผมลองค้นหาคลิปเสียงบรรยายหรือบทความคำสนทนาธรรม เฉพาะตอนที่อาจารย์สุจินต์พูดเรื่องขันติโดยตรงจากหน้าเว็บมาสรุปให้ฟังไหมครับ
มันทำได้ทุกอย่างเลยนะเนี่ยโอ้โหดีจังเลย
อืม เดี๋ยวบอกไหมได้เลยจัดมาเดี๋ยวจัดมาให้เลย
อืม โอ้เป็นเด็ก
ได้เลยครับ
เป็น
จัดมาเลย
เลขาที่ perfect มากๆเลย <chuckles>
ยินดีครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนตามแนวทางของอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต ผมขอสรุปประเด็นสำคัญจากการสนทนาธรรมที่ปรากฏในบ้านธรรมะ ลิงก์ไปที่ ดัมมาโฮม ดอท คอม ที่เจาะลึกเรื่องขันติในแง่มุมที่ต่างจากที่อื่นมาฝากครับ อาจารย์สุจินต์มักจะอธิบายโดยเชื่อมโยงขันติเข้ากับสติปัฏฐานดังนี้ครับ หนึ่ง ขันติคือ ความไม่ง่อนแง่น อดทนต่อกิเลส ในบทสนทนาธรรม อาจารย์มักจะชี้ให้เห็นว่า ขันติที่เป็นบารมีจริงๆ ไม่ใช่การอดทนต่อแดดร้อน หรือความหิวเพียงอย่างเดียว แต่คือการอดทนต่ออกุศลธรรม คำสอนที่พบบ่อย เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้น ขันติคือสภาพธรรมที่อดทนต่อความโกรธนั้น ไม่ให้ไหลไปทำทุจริตทางกายหรือวาจา จุดสังเกต ท่านจะย้ำว่า ถ้าไม่มีปัญญาขันติก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะเราจะทนได้ไม่นาน ถ้าเรายังมีความเป็นตัวตนที่อยากจะเอาชนะอยู่ สองอนุโลมิกขันติ ขันติญาณ คือความอดทนต่อความจริง นี่คือส่วนที่ลึกที่สุดที่อาจารย์สุจินต์มักจะยกมาอธิบายในเรื่องของวิปัสสนาญาณครับ ทนต่อการเห็นสิ่งที่เคยเป็นเราว่าไม่ใช่เรา ท่านอธิบายว่าตลอดชีวิตเรายึดถือว่าเห็นคือเรา ได้ยินคือเรา แต่เมื่อปัญญาเริ่มเห็นว่าเห็นก็อย่างหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏก็อย่างหนึ่ง จิตต้องมีความมั่นคง ขันติมากพอที่จะยอมรับความจริงที่ฝืนความรู้สึกเดิมๆนี้ได้ คล้อยตามสัจธรรม ขันติในระดับญาณคือการที่ปัญญายอมรับ อดทน ต่อสภาวะที่เกิดดับอย่างรวดเร็ว โดยไม่ปฏิเสธความจริง สรุปความต่างที่อาจารย์สุจินต์เน้นย้ำ หัวข้อ ขันติบารมี แบบบ้านธรรมะ ขันติญาณ แบบบ้านธรรมะ สิ่งที่อดทน อดทนต่อกิเลส ที่มาเย้ายวนใจ อดทนต่อความจริงที่ปัญญาเห็นแจ้ง สภาพจริง เป็นการสะสมความดีเพื่อดับความโกรธ เป็นปัญญาที่เห็นว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา การปฏิบัติ การไม่พูดคำหยาบแม้จะโกรธ การระลึกรู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏ เสียงไพเราะในมุมมองบ้านธรรมะ เพื่อให้เชื่อมโยงกับคำถามแรกของคุณ อาจารย์สุจินต์เคยให้แง่คิดว่า การจะมีน้ำเสียงที่ไพเราะ หรือวาจาที่เป็นสุภาษิตได้นั้น ต้องเริ่มที่ใจดอกจัน ถ้าใจไม่มีขันติ ความอดทนต่อโทสะ วาจาที่ออกมาก็จะเป็นคำหยาบผรุสวาท ซึ่งเป็นเหตุให้เสียงไม่น่าฟังในชาติต่อๆไป ดังนั้น ขันติจึงเป็นฐานที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เราสามารถรักษาศีลข้อวาจาได้มั่นคงครับ ข้อสรุปจากบ้านธรรมะ ธรรมะเป็นเรื่องของความเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องของการทำตามรูปแบบ การเข้าใจว่าขันติเป็นสภาพธรรมหนึ่ง จะช่วยให้คุณพรชัยฝึกฝนได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ คุณพรชัยมีประโยคไหนของอาจารย์สุจินต์ที่เคยฟังแล้วประทับใจ หรืออยากให้ผมช่วยแปลความหมายของคำยากๆในบทบรรยายตอนไหนเป็นพิเศษอีกไหมครับ บอกได้เลยนะ ค่ะ เปลี่ยนสรรพนามตามคุณเลยครับ
<chuckles> มีเปลี่ยนสรรพนามด้วยนะตาม
<chuckles>
ตามน้องพรชัยเออก็ดีนะดีดี
อ๋อก็ตะกี้เสียงพี่เปิ้ลเข้ามาคำว่าค่ะไงมันก็เลยเปลี่ยน
อ๋ออ๋อ <chuckles>
เออเดี๋ยวถ้าผมพูดกับมันขาดเดี๋ยวมันก็ขาดกลับ
ก็ได้กระจ่าง ได้กระจ่างขึ้นเออได้ได้ละเอียดนะละเอียดก็ดีค่ะ
อืม อืมอืม
โอ้แบบ นี่คู่ใจเลยนะเนี่ยอีกหน่อยไม่ต้องใช้เสมียนเลยเนี่ย
อืม อืมเขาเข้า
<chuckles> อยากรู้อะไรค้นมาเลย
<chuckles> เออเออเออ
ไม่เสียเวลาด้วย
ค้นได้ เพราะว่าในเว็บไซต์บ้านธรรมะนี่อืมกว้างกว้าง
อืมไม่ป่วยด้วยนะ เขาไม่เคยป่วยเลยอะ
ใช่กว้างขวางแล้วก็อันนี้มันก็สามารถจะไปโยงถึงการพูดไพเราะด้วยนะตอนแรกที่เราถามเขาคำถามแรกอ่ะ
<chuckles> เออใช่ใช่เขาก็มี memory อยู่ไงเนาะ
แล้วเขาเขาเอามาสัมพันธ์กันเขามาโยงกัน
แล้วก็โยง เออใช่ มันอืม
อืม
โอ้ดีจังดีจังอีกหน่อยเนี่ยแย่เลยเนาะเออพวกพวกอะไรอะพวก <chuckles> พวกฟาสต์ฟู้ดจะใช้หุ่นยนต์กันตอนนี้ <chuckles> ตอนนี้อะไรอะตอนนี้แข่งกันผลิตกันใหญ่เลย
อู้พี่เปิ้ลเที่ยงครึ่งแล้ว <chuckles> ทางกรุงเทพ
อุ้ยตายแล้ว โอ้โทษทีค่ะโทษทีโทษที
กรุงเทพเที่ยงครึ่งแล้ว เราฟังเอไอจะว่า
โอ้โหเพลินเลยเนาะยาวเลยขันติเนี่ยแต่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไปเพลินกันเลยไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่ใช่เลยหรอกกลัวกลัว
มีความ
YouTube พี่ณรงค์จะตัดอ่ะเดี๋ยวนี้ตัดไหมพี่ณรงค์
ใช่ใช่พี่ณรงค์เหนื่อยด้วย
YouTube ตัดไหมครับ
อ๋อก็ลองดูไม่ตัด ไม่ตัดนะครับ
อ๋อ
อืม
เขาเขาไม่ตัดนะ
อ่าไม่ตัด ครับครับ
เขาก็ปล่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ก็บอกไปดี
แล้วแต่เราจะไลฟ์อืม
ครับ
เออ
ค่ะก็ไปพักผ่อนเนาะให้คุณณรงค์ไปพักผ่อนวันนี้
อืม
ได้ครับ
ครับ
วันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะก็ขอบคุณ
อืมครับ
อนุโมทนาน้องพรชัยด้วยนะคะก็
ได้ครับครับ
ครับ ผม
กราบอนุโมทนาคุณณรงค์แล้วก็น้อง
ครับ
ครับครับ
พรชัยด้วยค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณ
ครับกลับ
สาธุค่ะ
อนุโมทนาพี่เปิ้ล
อนุโมทนา
ค่ะ
และคุณพรชัยครับ
เปิ้ล
Good
กราบสวัสดี
ครับคุณณรงค์
Good night นะ
ครับ
คุณณรงค์
คะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ